สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู ต้มแซ่บปากหนามวัวครับ ต้มแซ่บปากหนามวัว บ่แม่นต้มขมนะครับ เพราะว่าเพี้ยบ่มีครับ ต้มแซ่บครับ ต้มส้มครับ ต้มแซ่บออกรสส้มๆ เผ็ดๆ ซี้ดซ้าดซี้ดซ้าดครับ ซื้อมาโลนึงครับ ผมสิต้มทิ้งน้ำหนึ่งนะครับ ต้มแบบแข็งๆ นะครับ ซื้อมาแล้วทีนี้บ่ได้เฮ็ด ไปใส่ช่องฟรีซไว้ครับ แล้วผมอีต้มทิ้งน้ำหนึ่งก่อน เป็นจัดเลยครับ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ เอามา นี่ลงนะครับ ครับ ปิดฝาไว้ครับ ต้มให้มันละลาย เอาน้ำทิ้ง ค่อยมาหั่นครับ หั่นแล้วทีนี้ขอเอาต้มอีกทีนึงครับ คอยติดตามครับ ครับ น้ำแรกครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วก็มาหั่นครับ หั่นแล้วก็ นี่เราก็ต้มจริงครับ ต้มน้ำแรก ต้มน้ำทิ้ม มันน้ำแรก คือต้มน้ำทิ้มน้ำหนึ่งครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาหั่นครับ มาหั่นแล้วก็ต้มจริงเลยครับทีนี้ เราแช่ฟรีซไว้ ให้มันบ่ละลาย ผมเลยไปต้มก่อน ให้มันละลายครับ ต้มทิ้ม ต้มน้ำทิ้มครับ ครับ เอาต้มน้ำแรก ต้มน้ำแรกทิ้มแล้วมาหั่นครับ หั่นแล้วทีนี้ พอสิต้มจริงครับ แต่ผม สูตรของผมนี่คือต้มให้มันนุ่มก่อน ผมอีใส่ข่าตะไคร้ทีหลังครับ เบิ่งครับ ครับ น้ำเดือดแล้วครับ มือเดียวครับ ครับ ผมต้มให้มันนุ่ม ผมสิเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ทีหลังครับ ครับ เราติดตามครับ ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ครับ ครับ ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ ไฟ บ่เต็มที่ น้ำร้อน ตุ๋นไว้พักหนึ่งครับ ปรุงเครื่องครับ ปรุงเครื่อง ผงปรุงรส รสดีครับ แป้งนัวครับ ใส่พริกผงจักหน่อยครับ น้ำแดงๆ ไม่ แล้วก็พริกแห้งย่างครับ หอมครับ หอมพริก ชิมครับ น้ำปลาเล็กน้อยครับ ใส่มะนาว น้ำปลาครับ ต้มปากหนามงัวครับ แต่บ่ได้ต้มขม เพราะว่าขมบ่มี อันนี้ซื้อมาแต่แมคโครครับ บ่มีเพี้ยครับ เลยต้มส้มครับ ใส่มะนาว ต้มแซ่บ บ่แม่นต้มขม ลองมันก่อนครับ มันส้มเกิน ส้มจัด <laughs> ส้มดีครับ หนาว ส้ม หวานครับ กินตอนครับ มันเปื่อย พอดี เคี้ยวกรุบๆ โอเค เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ กินเด้อ กินนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ โกโก้ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้นหอม ต้นหอมผักชีครับ ปิดแก๊สครับ กินพร้อมกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ